พี่น้องมึงเนี่ย
ครับบ่รอสาทำเพลง้
โอ ย อัน หมู่นี่ก็บักหลายเนาะบ่าวเนาะ
อุ้ย เนาะ หลายโพดหลายผู้เนาะ
แม่น ฉุนแน่ครับ เต็มดอยนะครับ นี่ครับ โอ้ดังดอยนี่ขายาวเนี่ยครับ
แม่นครับ ได้บ่ โอ้ยยังหนามอยู่ครับ
ได้ใบไม้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่น้องสุภาพทุกคนช่วงบ่ายๆครับ
แมนครับผม
ช่วงเช้าสองเบาเลาะหาเห็ดละโงกครับผม
แมนครับ
ครับช่วงบ่ายสองเบาสิพาพี่น้องมาหาเห็ด
หาเห็ดร่วมหาเห็ดแดงครับผม
แดง เห็ดร่วมครับผมแม่นครับ
เห็นหมู่ว่านี่โอ้เป็นแพร่นะครับพี่น้อง
มานำเสนอครับผม
นี่ครับ
อุ้ย
ออกแล้วครับพี่น้องมึงเนี่ย
ครับบ่รอสาทำเพลง้
โอ ย อัน หมู่นี่ก็บักหลายเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับพูดน่ะ
ผุนครับผุนครับ
มาเก็บกันเลยครับผม
เอาแต่ดอกงะๆก็ดอกจุ่มๆสินะครับผม
แม่นครับงามแม่ง
นี่เพราะว่ากดสิลงจากดอยจากเขานี่ก็ใส่เวลาโดนครับกับบ้านครับผม
นี่ก็เก็บเห็ดข่าเห็ดแดงทั่วไปเนาะ
แมนครับ
เห็ดละโงกก็ฝนตกหนักก็เริ่มบ่ออกแล้วครับ
แมนออกห่างๆครับผมหมองละดอกสองดอก
แม่น ดอกบานได้บ่
อย่างสี่ก็สิบ่ได้เอาครับผม
บ่ได้เลย เห็ดข่าก็ดอกงามๆเนาะ
นี่โอ้ยติดขาเพิ่น
น่ะ
ตัวนี้ละ
ได้บ่
พอได้อยู่
อู้ดอกงามอยู่เด้อ
นี่ทองมันขาวดีอยู่นี่
บ่หื้นเด้อครับผม
เมน
หวาน
สองเบาทดลองนะครับหวานครับผม
ได้บ่บ่ได้ก็บ่เอา
หวานวะ ตอนนี้ได้อยู่
แต่แม่นอยู่ทางบ้านนี่สองบ่าวเอาเบิดครับผม
เมนครับพี่น้องอยู่บ้านก็เก็บนี่
แม่นครับผม ไปหากันนำกันช่วงบ่ายครับผม
ครับผม
มาสองบ่าวสิมา
เป็นแพร่นะครับ
นิยมเอาไปตำแจ่วด้วยครับผม
เมนครับ
มีความเผ็ดจักหน่อย แต่ว่าบ่หื้นนะครับ
เมนครับผม เอาไปปิ้งก่อนนะครับนี่ปิ้งแล้วตำแจ่วจังเห็ดไข่นะครับ
แม่น แต่ว่าให้ไข่เป็นสีหอม
เมน
ตัวนี้สีหอมคือข่าครับผม
เมนครับ กินกะ แล้วแต่
ให้ไข่บ่เผ็ด
เมน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะของแต่ละเห็ด
ไม่ได้ครับพี่ว่า หลายอยู่เด้อครับหมู่
หลายแห้งครับ ก็เสียแต่ดอกจูมมันไปครับ ดอกบานครับปล่อยเพิ่นเป็นเชื้อ ตัวนี้ ขึ้นหน้านะครับ
เพิ่งครับผม
ดอกเพิ่นสีมืนจักหน่อยนะครับนี่ ถึงนานเพิ่นสิมืนครับ
ดอกงามแห้งเนาะ
แม่นดอกงาม นี่แต่ดอกจูม จูมอ่อยต่อยได้นะครับนี่
นี่ครับ ไป
พูดไหม
แม่นหลายแห้งครับผม
มันได้ ดอกนั่นเสียไปแกงกันเลยดิ
แม่นครับผม
ฝนตกมาอีกแล้ว
ตกแล้วตกดีเนาะมาเนาะ
นี่แม่นี่แม่ ตั้งแต่เช้าๆแล้วครับ
สวยเลย
ขาแม่น
โอ้ยครับเอาไปย่างตำป่นที่แซ่บครับ คือว่า
เดี๋ยวเพิ่งมา ดอกนี้ก็โอ้สามดอกสี่ดอกอยู่
เป็นไง อุ้ย เนาะ
ต้นบัวครับ
ดีครับ
ปล่อยแม่เห็ดคา นี่ หอมคือจังคาบ่จ้ะวะ
แม่นครับผมเป็นแสบตาครับ
แม่น เห็นดอกหน่อยแต่ขายางยาวครับ
แม่นครับ
ลงไปทางใต้มา เดี๋ยวเหยียบนี่
เออ ออกมาหลายหมื่นแล้วครับ
แมน แต่ดอกเพิ่นก็จูมก็มีครับ มีหลายอยู่
อืม
ขาเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงเลยนะ
เอาแต่ดอกจุ่มๆเด้อครับผม
ว่าวันนี้สองวันสิเดินทางกับแม่อ่อนเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเห็ดออกรอบใหม่สิมาลุยทางนี้ต่อครับ
แม่อ่อนก็เริ่มออกแล้วเนาะมัน
แมน เพิ่นออกบ่พร้อมกันเนาะแต่ละหม่อง
บ่ได้
ล่า
ได้บ่
ล่าเบิดเลย เห็นลงมา
ผู้ใดอยากลองก็ลองไปเบิ่งเด้อครับเพราะว่าสองบ่าวกินแล้วครับผม
ล่า แม่นครับ ต้องมาทดลองแล้วครับผมแซ่บความเพิ่นว่าดี FC ว่าไปตำแจ่วน่ะ
บางคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดอันนี้เนาะ
แม่น
ไปแกงไปหยังครับ
เอาไปแกงไปหยังก็ได้เบิดครับนี่ แต่คันสิแซ่บนี่ต้องตำแจ่วครับแซ่บแฮง
นี่สองบ่าวก็เอิ้นเห็ดหน้างัวครับผม
แม่นอยู่ทางบ้านเนาะ
คิดว่าข้างใต้
ขึ้นมา ฝนตกลงมาคู่มือคู่มือหลาย
แม่นครับ หลายโพดหลายผู้เนาะ
แม่น ฉุนแน่ครับ คือจังคายนะ
แสบฮอดคอครับผม
แม่น
เป็นยาเด้อครับผม
แม่น ยาตันดังไอ้กินเลยครับนี่ ขึ้นแล้ว
<laughs> ต้นหลายเทื่อแล้วบ่
หมื่น นี่ พอดวงคนร้องเพลงอยู่ เอา ง่ายอยู่บ่ เต็มดอยนะครับ มีแต่จุ่มใหญ่ๆนะครับ นี่ กันจุ่มเบิดห่มนี่เนาะ
แม่นครับ
เอาสามตาบ่เอาก็ได้ครับนี่ นี่ครับ โอ้ดังดอกนี่ขายาวแฮงครับ
แม่นครับ
ผู้ใดบ่เคยลองก็สามารถลองได้เด้อครับนี่แซ่บแฮง
ครับ
ตำแจ่ว
เอาไปตำแจ่วเด้อครับ หอมคือ เห็ดไข่นี่ครับผมคือข่า
คือข่า แม่น บ่ต่างกันเลยครับจากเห็ดไข่แต่ว่าเห็ดไข่นี่เพิ่นสิหอมเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้เพิ่นก็สิได้กินข่าครับผม
ใต้ใบไม้
มันก็เกิดคักเกิดแน่เลยเนาะ
บ่ค่อยมีคนกินเลยครับ
ว่าครับเห็ดนี่เห็ดนี่ก็แซ่บเด้อครับนี่ เห็ดหนังปลาดุกครับ ไปหม้องใดก็มีแต่หมู่ใหญ่ๆครับ
แม่นครับ หัวมันสิมันมีน้ำมันเนาะ
แม่นครับ บ่ได้ตัวนี้
ได้บ่ โอ้ยยังหนามอยู่ครับ
ใต้ใบไม้ เก็บไว้แต่ดอกจูมบ่เต็มทุกเที่ยว
เก็บเอาเก็บเอาอยู่ครับผม
เป็นหลายครับครับ
แม่นครับ
เอาไปไทยพี่น้องในเบื้องทุกดอกเนาะ
นี่ครับมื้อนี้สองบ่าวก็ ช่วงบ่ายก็สิประมาณนี้ครับผม
แมนครับเห็ดข่าเห็ดแดงครับผมเห็ดลังแหล่ปะปายกันไปครับ
แม่นครับ
เห็ดข่าก็สิเหลือก็ได้จุ่มๆครับ จังสีก็บ่ได้เอาไปนะครับนี่ เพราะกว่าสิฮอดบ้านเฮาก็ บานครับผมบานแล้วก็เฮ็ดบ่ได้ครับ
แม่น แม่นครับ
ว่ามีแต่ดอยแต่เขาโอ้ยกว่าสิลงจากเขาจากดอยได้
มันบานจริงเบิดครับ
บานหมด
ครับผม
รอมึงกินตั้งแต่ โอ้ เย็น
สองบ่าวก็สิว่อยกลับบ้านแล้วเด้อครับผม
แมนครับ
ครับ อันนี้ได้อยู่สองตาครับช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเป็นสองคลิปเด้อครับผม
แมนครับ
ครับสิลงคนละมื้อกันครับผมเพราะว่าสองบ่าวมาไกลแฮงครับ
แมนครับผม
ตาใหญ่เติบประมาณ
โอ้ยตานี่ก็
6-7 โลครับผม
5 โล 6 โลครับ
แม่นครับไปเบิ่งอีก ตาหนึ่งครับผมช่วงเช้าสิมาส่ำใด มาครับบ้านมาเบิ่งของเอื้อยสาวแนทกับอ้ายบ่าวชัย สองบ่าวเหนือพาลุยเพิ่นสิได้หลายส่ำใด
ใส่ถุง
ใส่ถุงแล้ว
ครับ
นี่ดอกงามๆค่ะใส่ถุงเพราะว่ามันสิ
ลงดอยมัน
บานเนาะ
มันลงดอยมันลงไปยาก
ตังยาก
เดี๋ยวสิคนกี่ทางนี่จะหมู่บ้าน
ครับผม
<laughs> คนจะกี่ทางก็บ่ว่าน
มาครับ มาเบิ่งของสองบ่าวครับผม นี่ครับผมสองตายามเช้ากับยามบ่ายครับผม
โอ้หมานเฮ็ดละโงกเนาะ
เห็ดระโงกปลาปลายครับผม
ครับผม
ข้างล่างก็เป็นเห็ดข่าเห็ดดอก
ขาตัวเนาะ
แม่นครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามาร่วมเดินทาง
โอ้หมานหมานครับ
อยู่ที่ใหม่เนาะ
แมนครับผม
3 มื้อ4มื้อครับผม
แมนครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้สองบ่าวกับสุภาพต้นลากกระบางก่อนครับเดี๋ยวฝนมาแล้วทางก็ไปยากครับผม
แม่นครับ
มาต้นสวัสดีครับผม
สองบ่าวเหนือครับผม
ไปปีใหม่ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านก่อน
ครับ สวัสดีครับ
คืออยากพลิกต่างตัง <laughs>
ครับ <laughs>